กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมในวันนี้ยังไม่มีจี้ใหม่เข้ามาแต่เป็นการกลับมาของจี้เก่าๆที่มี skin ใหม่นะครับผม skin Limited Edition ฤดูฝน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 เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะมีน้องตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมส่วนใหญ่แล้วที่เห็นก็น่าจะมีแค่บอทเนาะ อ่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับผมสามตัวหลักๆเนาะอันประกอบไปด้วย จำชื่อไม่ได้นะครับผมขออนุญาตไปดูชื่อข้างล่างเนาะโดรนกรอปปี้ซูเปอร์ไดเมนชันนะครับผมแล้วก็โดรนผู้พิทักษ์วิกตอรี่ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นโดรนก๊อปปี้ราชาผู้ถูกเนรเทศอันสุดท้ายเนี่ยลุงใช้บ่อยสุดเพราะว่ามีอยู่อันเดียวนะครับผมส่วนกันป้ายสีกันวิกหรอ มันมีจี้อื่นใช้อ่ะเนาะอืมก็ไปใช้จี้อื่นแทนนะครับผมส่วนโดรนก๊อปปี้ Super Dimension ความสามารถ Super Dimension ของลุงมันอยู่ในรองเท้าติดปีกอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยจะได้ใช้จี้นี้เท่าไหร่ แถมยังไม่มีอีกด้วยอันนี้คือรูปร่างเก่าของน้องนะครับผมเราสามารถหารูปร่างเก่าเนาะได้จากมันไม่ใช่รูปร่างเก่าสิ จี้ต้นแบบไม่ใช่จี้ต้นแบบจี้หลักอ่ะเขาเรียกว่าจี้หลักนะครับผมโดยการหาวันแห่งความสุขนะครับผมแล้วทำไมไม่สร้างมาเป็นใส่ลุงเลยล่ะ โอเคก็ได้วันแห่งความสุขนะครับผมทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะส่วนวันแห่งความสุขนะครับผมหาได้จากการหาเครื่องดื่มฟรีนะครับผมที่ ที่เป็นคลาส A ทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็ลูกโป่งปาร์ตี้ A บวกทั้งหมดสองชิ้นเนาะ เหมือนเดิมเนาะ เอ สิบสอง A บวกแปดนะครับผม ส่วนข้างล่างถ้าเกิดว่าเราได้ A บวกเพิ่มขึ้นมาเนาะเราก็สามารถเอามาแลกเป็นท็อปที่เครื่องราง S บวกได้ อืมประมาณนี้นะครับสามอันสุดท้ายเนาะเล็งไว้ได้แน่นอน ส่วนอันข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นการแลก Limited Edition ฤดูฝนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสะสมน้องทั้งสามตัวได้นะครับผมเราก็จะได้รับหนึ่งจี้ไปฟรีๆเลยก็คือจี้หมวกหุ่นไล่กา Limited Edition ฤดูฝนนะครับผมซึ่ง เขาทำมันน่ารัก นี่ยอมรับ ตั้งแต่ การ์ดน้องซูซูฤดูฝนละ อันนั้นก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักอีกเฮ้ย แต่ว่า กว่าเราจะ หาไอ้ของฟรีอันเนี้ยได้อะ เราต้องมีทั้งหมดสามจี้อ่ะแล้วเราเอาสามจี้อ่ะ มาแลกเป็น Limited Edition อ่ะโดยการที่จะต้องซื้อน้ำยาฤดูฝนนะให้ทั้งหมดสามตัว แพงนะ <laughs> เอาจริงๆมันไม่ใช่จี้ฟรีนะมันแลกกับอะไรมาเยอะมากเลยนะครับผม เนาะ ส่วนจี้เครื่องรางท็อปนะครับผมที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งเนาะมีทั้งหมดสามอันนะครับผมก็คือรองเท้านินจาก๊อปปี้การ์ดเชิญกับดักนะครับผมแล้วก็ป้ายพื้นที่ต้องห้ามก็คือห้ามขายห้ามซื้อห้ามห้ามทำอะไรสักอย่างเลยนะครับผม ถามว่ายังมีประโยชน์อยู่ไหมกับตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่น้อง เอ่อเจวอลเจวอล ก็ อืมตัวสายวิกมันก็ใช้ได้ทุกตัวแล้วมั้งน้องดีดี้ก็ใช้ได้ดีดี้แวมไพร์ก็ใช้ได้ถึงแม้ว่า จะมีอัปเกรดเมืองอัตโนมัติให้ก็ตามเถอะ เออแต่ก็ใช้กันตายอ่ะเนาะใช่ เดี๋ยวนินจาก๊อปปี้เหรอ ความสามารถรองเท้านินจาที่ลุงชอบอ่ะก็คือมันมีความสามารถในการทอยเต๋าต่อหนึ่งครั้งนะครับผมมันจะทำให้เราอ่ะทำอะไรได้เยอะมากถ้าเกิดว่าในรอบนั้นที่เราทอยเต๋าต่อนะแล้วเราสามารถก่อสร้างได้และรองเท้าออกอีกอ่ะแล้วก็จะวาร์ปทอยต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมลุงก็เลยจะอยากแนะนำเป็นรองเท้านินจามากกว่าที่จะเป็นรองเท้า ไปผสมกับอย่างอื่นแล้วความสามารถในการทอยเต๋าต่อมันหายไปอ่ะเนาะ อืมบัตรเชิญเหรอบัตรเชิญเดี๋ยวนี้ลุงไม่ค่อยใช้แล้วเพราะว่ามันใช้ยากกว่าจะตกเมืองของเรากว่าจะเชิญเขากว่าเราจะทำลาย เอ่อโล่ชาร์จเขาแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งตัวละครมีหลายความสามารถอ่ะเออมันก็สามารถสลายโล่แล้วก็โจมตีเขาได้อย่างหนักหน่วงขึ้นเนาะ อืมสรุปน่าหาไหม หาหลุมน้ำอื่นเออหาบัตรเชิญอื่นดิบัตรเชิญดอกกุหลาบอ่ะเออหานะ ดีแล้วนั่นอ่ะ เออ สี่วันแห่งความสุขนะครับผมทุกเพื่อการล็อกอินเนาะเราก็จะได้ของมานะครับผม แสงแห่งเกียรติยศ ล็อกอินสี่วัน มันก็ไปแสงสุ่มอะเนาะอืมก็ของฟรีนะครับผมเอาอะไรมาสรุปคืออีเวนต์นี้น่ารักมากนะครับผมแค่นี้ก็พอจบ สำหรับคลิปนี้นะครับผมลูกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าขอด้วยคนมีความสุขใกล้เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือถ้าได้ก็มาอะไรเกมเศรษฐีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเปิดหาจี้แล้วก็ขอให้ปิดภายใน สี่พัน เพชรก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้าง ถูกส่วนราคามาตรฐานอยู่ที่ แปดพัน นะครับผม หนึ่งหมื่น ก็คือแพงเกินไปเนาะแสดงว่าเราดวงไม่ค่อยดีละไปทำบุญซะนะ ไปแล้วครับผมกราบสวัสดีครับ จุ๊บ